วิธีลงแอป AISPLAY กับ MONOMAX ให้โหลดแอปตัวนี้มา APK Pure วิธีโหลดก็คือเข้าไปใน Google Chrome หรือว่าเบราว์เซอร์ทุกคนพิมพ์คำว่า A P K P U R E ตัวนี้ พิมพ์คำว่า A P K ตัวนี้นะ สัญลักษณ์แบบนี้นะ แล้วก็ลงแอป APK ตัวนี้มามาเปิดแอปตัวนี้ มันจะมีโฆษณากดโฆษณาไปทุกคน พิมพ์ตรงช่องค้นหาเลย A I S P L A Y พิมพ์ค้นหา AISPLAY ตัวนี้ จะขึ้นมาแบบนี้นะคน มี สอง ตัวคือ AISPLAY กับ AISPLAY ที วี ให้ลง AISPLAY ที วี นะทุกคน AISPLAY ธรรมดาใช้ไม่ได้ เป็นเป็นใช้กับมือถือ ให้กดลง AISPLAY ที วี ตัวนี้ กดติดตั้งด้านนี้เลย AISPLAY ที วี เปอร์เซ็นต์กำลังติดตั้งอยู่ มาแล้ว จะขึ้นแบบนี้มาแล้วก็กดติดตั้งเลยทุกคน ติดตั้งเสร็จแล้วก็มาที่หน้าลงแอปเลยทุกคน AISPLAY มาแล้ว กดเข้าไปดูเลย นี่มาแล้วทุกคน AISPLAY ที วี เลื่อนดูช่อง สามห้าเจ็ดเก้า ได้เลย นี่ทุกคน ใช้งาน AISPLAY ที วี แอป MONOMAX ก็ลงเหมือนกันทุกคนโหลดแอป APK Pure มา แล้วก็ search หาคำว่า MONOMAX แล้วก็กดติดตั้ง ลงเสร็จแล้วก็จะได้แอป MONOMAX มาทุกคน MONOMAX แอป MONOMAX ก็ดูได้ปกติทุกคน หนังมาใหม่ เดชคัมภีร์เทวดา สองพันยี่สิบห้า
ยุทธภพไม่เคยมีเหตุผล
ลงแอป AISPLAY กับ MONOMAX ใครทำไม่ได้มีปัญหาตรงไหนติดตรงไหน คอมเมนต์มาได้ทุกคน เดี๋ยวผมช่วยดูให้ แนะนำกล่อง TX เก้าแปด Android ที วี ตัวนี้ทุกคน ราคาไม่แพง สี่ห้าร้อย เปลี่ยนทีวีเก่าเป็นสมาร์ททีวีคุ้มค่ามากทุกคน พิกัดกดที่ตะกร้าด้านล่างเลยครับผม